หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งมะนาวผ่านไปแล้วประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ต้นมะนาวก็จะเริ่มแตกยอดอ่อนนะคะ พอต้นมะนาวเริ่มแตกยอดอ่อนก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ ปุ๋ยยูเรียจะใส่เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปแล้วนะคะ ต้นเล็กๆก็อาจจะไม่ถึงหนึ่งขีดนะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆหน่อยก็จะประมาณสักหนึ่งขีดนะคะ โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นมะนาวก็เริ่มมีการแตกกิ่งอ่อนๆออกมาแล้วนะคะ บางกิ่งก็มีการแตกกิ่งหลายยอดเลยนะคะ มาดูกิ่งนี้นะคะ กิ่งอ่อนๆเริ่มแตกออกมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กิ่ง เอ่อ เก้า กิ่ง ประมาณ เก้า กิ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าการตัดกิ่งแค่หนึ่งกิ่งเนี่ยทำให้มีการเพิ่มกิ่งใหม่หลายกิ่งเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ดูแต่ละกิ่งจะตัดยอดทุกยอดเลยนะคะ กิ่งใหม่ก็จะแตกออกมาทุกยอดที่มีการตัดยอดออกมานะคะอ้อมีอยู่หนึ่งกิ่งนะคะ ที่ไม่ได้ตัดยอดเพราะว่าลืมตัดค่ะ คือกิ่งนี้นะคะ เขาก็จะไม่มีการแตกกิ่งใหม่นะคะ เหมือนจะมีแตกกิ่งอยู่นิดนึง กิ่งเดียวนะคะ แต่เพิ่งจะโผล่ออกมา บางต้นที่ตัดลึกเกินเพื่อที่จะแต่งสาวให้เลยเนี่ย ก็จะมียอดอ่อนๆโผล่มาเหมือนกันนะคะ ยอดเล็กๆนะคะ บางต้นที่ได้รับสารอาหารเพียงพอกิ่งจะโตไวมากเลยค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ กิ่งโตไวมากเลยค่ะ แล้วบางช่อก็เริ่มติดดอกแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้เราต้องการให้มะนาวไปออกนอกฤดู ดังนั้นกิ่งใดที่ติดดอกแล้วก็ต้องเด็ดดอกทิ้งค่ะ ยอดที่แตกใหม่ก็สวยงามเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ